สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับคอมเมนต์นี่นะครับ ทำไมพี่เปลี่ยนจาก Fuji เป็น Sony ปีนี้ Fuji X-S10 กับ Sony A7 Mark III ตัวไหนน่าใช้ครับ ตอบคำถามแรกก่อนแล้วกันนะว่าทำไมพี่ถึงเปลี่ยนจาก Fuji มาเป็น Sony จริงๆแล้วตอนนั้นตอนที่พี่ซื้อ Fuji เนี่ย ตอนนั้นมีเหตุผลอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออยากมีกล้องที่ออกไปถ่ายข้างนอกแบบเบาๆแบบไม่หนักอะซึ่งตอนนั้นพี่ใช้ตัว XT100 นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจซื้อ XT100 ก็คือในเรื่องของราคาครับ พี่รู้สึกว่าเป็นกล้องที่ราคาประหยัดแล้วก็มีฟังก์ชันที่มาให้ครบนะ แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่แบบเรโทรเหมือนกล้องฟิล์มอะไรเงี้ย นอกจากหน้าตาเหมือนกล้องฟิล์มแล้วยังมีฟิล์ม simulation ของ Fuji นะครับที่พี่รู้สึกว่าการใช้ฟิล์ม simulation เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราสนุกอะคือนอกเหนือจากงานจริงๆที่เราใช้กล้องแบบ professional ตัวใหญ่ๆหนักๆอะไรเงี้ย แล้วมาใช้กล้องตัวเล็กๆที่แบบไป snap ถ่ายเล่นอะไรเงี้ย ถือไปด้วยทุกที่ ซึ่งพี่ก็จะมีกระเป๋ากล้องใบเล็กๆนะครับสำหรับใส่ตัว Fuji X-T100 เนี่ยไปด้วยตลอดเวลาเพื่อจะแบบถ่ายได้ทุกที่แทนที่เราจะเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายใช่ป่ะ พี่ก็ใช้ตัว Fuji X-T100 นี่แหละถ่าย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออยากทำให้เกิดรายได้ด้วย แล้วก็ตอนนั้นศึกษาเรื่องของ Shutterstock ด้วย ก็เลยลองที่จะถ่ายแบบ snap ภาพทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยเพื่อส่งขายเดี๋ยวให้ดูรูป อย่างรูปนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ก็ลงขายได้9โหลดนะครับ แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็ตรงลานจอดรถเหมือนกัน เป็นสวนแนวตั้งในลานจอดรถนะ อันนี้ก็ใช้ตัว XT100 นั่นแหละ คือเรามองเห็นอะไรเราก็ถ่ายแล้วก็ลองมาอัปโหลดขายดูนะ แล้วก็พอมาใช้ Sony ก็เริ่มรู้สึกว่าชอบในเรื่องของการโฟกัสของ Sony ที่พี่รู้สึกว่าการโฟกัสของ Sony ค่อนข้างแม่นยำ แล้วก็ เอาง่ายๆคือถูกใจอ่ะ ซึ่งจริงแล้วการขายกล้อง Fuji ไปก็ไม่ได้เป็นเหตุผลว่าอยากจะใช้ Sony นะครับเหตุผลหลักๆคือไม่มีตังค์ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยก็เลยขายไป แล้วก็หันมาใช้ตัว Sony มากกว่านะโดยเฉพาะในเรื่องของการถ่ายคอนเทนต์เนี่ย แต่จริงๆแล้วตัว Fuji X-T100 นะครับพี่ก็ใช้ถ่ายคอนเทนต์เหมือนกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นกล้องที่ดีตัวหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วทั้ง Fuji ทั้ง Sony ก็ถือว่าเป็นกล้องรองนะครับ คือไม่ใช่กล้องหลักของพี่ ก็เลยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าต้องคิดเยอะถ้าจะเปลี่ยนจาก Fuji มาเป็น Sony หรือแม้กระทั่งวันนี้นะครับ ถ้าจะกลับไปใช้ Fuji ก็คงไม่ได้คิดเยอะครับ เพราะว่านั่นแหละมันเป็นกล้องรองที่พี่ใช้สำหรับงานอดิเรก คือไม่ใช่งานที่เป็นอาชีพจริงๆของเรานะครับ มาถึงคำถามที่2นะครับ Fuji X-S10 กับ Sony A7 Mark III ตัวไหนน่าใช้ครับ คือในความน่าใช้เนี่ยพี่ตีเป็น2ความหมายแล้วกัน อย่างแรกก็คือในเรื่องของความคุ้มค่าของราคา ถ้าในเรื่องของความคุ้มค่าของราคาพี่ว่าตัว XS10 เนี่ยมีความคุ้มค่ามากกว่า เพราะว่า 1 ละราคาถูกกว่า แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ที่ให้มาก็ไม่ได้ดูน้อยหน้านะครับ พี่ว่าก็เป็นอะไรที่รองรับการใช้งานได้ดี ไม่แพ้ตัว A7 Mark III นะครับ แต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับ ตัว A7 Mark III เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ค่อนข้างเหนือกว่านะครับอย่างเอาง่ายๆอย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของความเป็น Full Frame กับ APS-C นะตัว A7 Mark III เนี่ยเป็นกล้อง Full Frame นะส่วนตัว XS10 เนี่ยเป็น APS-C ซึ่งพี่ได้ list เป็นข้อๆว่าข้อดีของตัวไหนที่รู้สึกว่าเหนือกว่าอีกตัวหนึ่งนะอย่างตัว A7 Mark III เนี่ยพี่ list มาได้แบบเข้มๆเลยนะ 6 ข้อ ข้อแรกก็คือในเรื่องของความเป็น Full Frame ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ส่วนข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของค่า ISO นะครับ A7 Mark III เนี่ยจะมีช่วงของค่า ISO ที่กว้างกว่านะครับ ISO ที่ต่ำที่สุดในแบบปกติเนี่ยอยู่ที่ ISO 100 นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 51,200 แล้วก็สามารถขยายได้นะเป็น ISO 50 นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 204,800 นะครับ ซึ่งของ XS10 เนี่ยจะอยู่ที่ ISO ต่ำสุดนะครับที่ 160 แล้วก็สูงสุดที่ 12,800 แล้วก็ขยายได้เหมือนกัน แต่ก็ยังทำได้น้อยอยู่นะครับ ขยายได้ที่ ISO 80 นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 51,200 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของ A7 Mark III นะครับ ที่มีความสามารถในการถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีกว่า แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับจำนวนจุดโฟกัสของ A7 Mark III เนี่ยจะมีมากกว่านะครับ อยู่ที่ 693 จุด อย่างที่ 4 ก็คือในเรื่องของระบบ tracking นะครับ ซึ่งของ A7 Mark III เนี่ยจะมีระบบ tracking ที่มากกว่านะครับ มี Animal Eye Tracking นะครับเพิ่มเข้ามา ซึ่งของ XS10 เนี่ยยังไม่มีนะ มีแค่ Face และ Eye Tracking ของคนเท่านั้น ส่วนข้อ5ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ A7 Mark III เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ที่อึดกว่านะครับต่อหนึ่งก้อนจะสามารถถ่ายภาพได้มากกว่านะครับอยู่ที่ 610 ภาพนะครับ ซึ่งของ XS10 เนี่ยต่อหนึ่งก้อนเนี่ยสามารถถ่ายได้แค่ 325 ภาพ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็อย่างที่ 6 อันเนี้ยพี่รู้สึกว่ามีความสำคัญมากคือในเรื่องของ body นะครับ ซึ่ง body ของ A7 Mark III เนี่ยจะมีระบบ Weather Seal ที่ป้องกันฝุ่นละออง ป้องกันละอองน้ำอะไรเงี้ย ซึ่ง XS10 ไม่มี Weather Seal นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งที่น่าจะพิจารณานะครับ มาในฝั่งของตัว XS10 บ้างนะครับ ข้อแรกก็คือในเรื่องของราคาที่ถูกกว่านะครับ ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของ resolution ที่สูงกว่านะครับที่ 26 ล้านพิกเซลที่พูดไป ซึ่งของ A7 Mark III เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือในเรื่องของระบบกันสั่น ทั้งคู่มี IBIS เหมือนกันนะครับ คือระบบกันสั่นแบบ 5 แกน แต่ของ XS10 เนี่ยจะสามารถกันสั่นได้มากกว่านะครับที่ 6 stop นะครับส่วนของ A7 Mark III เนี่ยสามารถกันสั่นได้ที่ 5 stop ส่วนข้อ 4 คือในเรื่องของจอนะครับทั้งคู่มีจอขนาดเท่ากันนะครับที่ 3 นิ้ว แต่จอของ XS10 เนี่ยจะเป็นแบบ fully articulate ที่สามารถ flip มาข้างหน้าได้นะครับแล้วก็มีความละเอียดที่มากกว่าด้วย ความละเอียดอยู่ที่ 1.04 ล้าน dot นะครับซึ่งของ A7 Mark III เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 900,000 กว่า dot เท่านั้นเอง แล้วก็ A7 Mark III เนี่ยเป็นแค่แบบ tilting อยู่ข้างหลังนะครับ ไม่สามารถ flip มาข้างหน้าได้ พี่ว่าอันเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการจอที่ flip มาข้างหน้าได้นะ พี่ว่าตัว XS10 ก็น่าใช้กว่า เพราะพี่ถือว่าการที่จอแบบ flip ได้แค่อยู่ข้างหลังเนี่ยถือว่าเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่บางทีก็รู้สึกว่าไม่น่าเลยอะไรเงี้ย อย่างตัว XT100 นะที่พี่เลือกก็เพราะเขาเป็นจอ fully articulate เหมือนกัน ก็คือ flip มาข้างหน้าได้ อันนั้นคือทำให้พี่เลือกตัว XT100 มาใช้ในตอนนั้นนะครับ แล้วก็อย่างที่ 5 อย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ของ XS10 เนี่ยจะสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วสูงสุดที่ 20 เฟรมต่อวินาที แต่ของ A7 Mark III เนี่ยทำได้แค่ครึ่งเดียวครับที่ 10 เฟรมต่อวินาที แต่ถ้าเราไม่ได้ไปถ่ายกีฬาหรือไปถ่ายอะไรที่แบบ continue ขนาดนั้นนะ พี่ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นแค่สเปคที่ได้เปรียบ ซึ่งเราไม่ได้ใช้แค่นั้นเองอ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งแถมให้แล้วกัน สิ่งที่ Sony ไม่มีก็คือ film simulation ที่ Fuji มี ถ้าถามว่าตัวไหนน่าใช้ ตัวไหนน่าเล่น ถ้าในความรู้สึกพี่นะ พี่ก็รู้สึกว่า Fuji X-S10 เป็นอะไรที่น่าใช้กว่า เอาง่ายๆหนึ่งละความหน้าตาคลาสสิกก็น่าจะใกล้เคียงกันนะ แต่ราคาที่ถูกกว่า แล้วก็ฟังก์ชันบางอย่างที่ XS10 มีให้เนี่ยพี่ว่าน่าจะตอบโจทย์กว่า อย่างจอ Fully Articulate อะไรเงี้ย ระบบ IBIS อะไรเงี้ยที่กันสั่นได้มากกว่า แล้วก็ film simulation ที่ Sony ไม่มี แล้วก็ที่สำคัญคือราคาที่ถูกกว่า พี่รู้สึกว่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้อ่ะใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าคิดเหมือนพี่ไหม แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ